กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะ กับวันนี้นะคะท่านอาจารย์ปรเมศเตรียมคำถามมาตอบคำถามคุณผู้ชมอย่างเต็มที่เลยนะคะ
ครับ เอาสายก่อนเลยไหม
ตอนนี้เดี๋ยวเปิดสายคุณผู้ชมก่อนเห็นว่าตอนนี้มีคิวรอมาปรึกษากับอาจารย์เยอะมากนะคะ
ครับ เอา ช่วงหลังเอาเลย
ค่ะคุณสายแรกนะคะในช่วงที่ 2 คุณสุภัตรานะคะ จะสอบถามอาจารย์เรื่องราวของการยักยอกทรัพย์จะเป็นยังไงเดี๋ยวถามคุณสุภัตรานะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณสุภัตราคะ
ค่ะ
ครับว่าไงครับ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
คือเรายังไม่ได้ยักยอกทรัพย์แต่เขาจะไปแจ้งความว่าเรายักยอกทรัพย์นี่ได้ไหมคะ
อ๋อ
อะไรนะอะไรนะ
อ๋อ ยังไงนะคะ
เขาจะไปแจ้งความว่าเรายักยอกทรัพย์อะค่ะทั้งที่เราไม่ได้ทำอะค่ะ
เดี๋ยวดิเขาหาว่ายักยอกอะไรเอาอะไรกันเข้าไป
อ๋อ
ไม่ได้เอาอะไรมาเลยค่ะ
อ้าวแล้วอยู่ๆเขามาแจ้งทำไม
แต่ที่ว่า เขาอยากเจอตัวเราอะค่ะ
ผู้หญิงผู้ชายผู้ชาย
คือว่า
เรื่องราวเป็นมายังไงคะ
เราเป็นหนี้เขาอยู่อะค่ะ
คนมาแจ้งในใครผู้หญิงผู้ชาย
อ๋อ
ผู้หญิงอะค่ะ
แล้วทำไมเขาอยากเจอตัวเราล่ะ
คือว่าหนูเป็นหนี้เขาอะค่ะแล้วตอนนี้หนูหนีมาแล้วหนูจะผ่อนคืนให้เขาแต่เขาอยากเจอหนูตอนนี้แต่หนูยังไปไม่ได้ว่าหนูยังไม่มีเงิน
เป็นหนี้เท่าไหร่เดี๋ยวผมถามก่อนช้าๆช้าๆใจเย็นเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เขาก็เลยบอกว่าเขาจะไปแจ้งความว่าเรายักยอกทรัพย์
เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนนะคะคุณสุรตาคะ
เป็นหนี้เท่าไหร่ยืมเงินหรือยืมอะไรมา
ยืมเงินเขามาค่ะ
ยืมเงินเข้ามาเยอะไหม
100,000ค่ะ
เขาไม่กล้าแจ้งยักยอกแล้วถ้าแจ้งยักยอกมันยักยอกอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะแจ้งยักยอกทรัพย์อะเขาทำได้ไหมคะ
ถ้าแจ้งยักยอกเนี่ยมันเขาต้องบอกว่ายักยอกของไม่ใช่ยักยอกเงิน ถ้ายักยอกเงินยืมแล้วไม่ใช้เป็นคดีแพ่งเขาต้องฟ้องศาลแพ่งฟ้องเป็นคดีแพ่งนะครับไม่มีทางจะแจ้งเป็นคดีอาญาได้ถ้าเขาแจ้งเป็นคดีอาญาเนี่ยเขาพลาดเราแล้วล่ะ
ค่ะ
ถ้าเขาหาว่าเรายักยอกนะเราก็เล่นงานกลับว่าแจ้งความเท็จ
ค่ะ
ไอ้ตังที่ติดหนี้เขาแสนนึงเขาจะอดได้ซ้ำไป
ค่ะ ค่ะ
อืม
และใครบอกว่าเขาแจ้งยักยอกล่ะครับ
อ๋อก็มีเพื่อนในนั้นค่ะบอกว่าเขาจะไปแจ้งความว่าเรายักยอกทรัพย์หนูก็งงว่าหนูยักยอกอะไรเขามาแล้วเขาจะสามารถทำได้หรือเปล่าหนูก็งง
อ๋อไม่ เอางี้ฟังผมนะ
ค่ะ
อันนั้นเป็นการแจ้งข่าวเตือนว่าให้เราชำระหนี้
ค่ะ
แต่วิธีแจ้งเตือนขู่เล่นเล็กน้อยถึงปานกลาง
ค่ะ
ค่ะ
นะเขาไม่ทำหรอกแต่เขาให้เราเกิดความสะพรึงกลัวและวิ่งไปคุยกับเขาเขาอยากเจอจะไม่เราหลบหน้าหลบตาเป็นธรรมชาติของลูก
อ๋อ
ใช่
หนี้ที่ดี
ค่ะ
ก็ไปคุยกับเขานะอย่าหลบหน้าหลบตาเป็นหนี้จะผ่อนอะไรก็ไปคุยกับเขาก็บอกมันไม่มีจะทำไงล่ะนะแต่ว่าเราก็จะผ่อนเมื่อไหร่ผ่อนมากผ่อนน้อยก็ว่ากันไปดำเนินคดียาไม่ได้ครับโอเคนะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคครับ
ยังไงลองไปคุยกันดูนะคะ
ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับผมบอกแล้วไงมันคือมัน ธรรมชาติของลูกหนี้ไงก็ต้องหนีไปก่อนหนีหน้าเจ้าหนี้อาย
ค่ะอืม อืมได้ค่ะ
นี่เจ้าหนี้ก็วิธีส่งสัญญาณก็คือจะแจ้งความจับแต่ไม่รู้จะจับข้อหาอะไรโอเค
ค่ะ อืมนะคะอีกสายหนึ่งนะคะจากกทมเหมือนกันนะคะสวัสดีค่ะ
อ้าว ครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
อาจารย์คะจะรบกวนเรียนถามเรื่องนี้นะคะ คือลูกค้าเนี่ยซื้อสินค้าไป
ฮะ อืม
จ่ายเช็คมา6 ฉบับ
อืม
เป็นเงิน50 กว่าล้าน
โอ้
มันเด้งหมด
อืม
ก็แจ้งความแล้วก็
ครับ
ตอนนี้เขาอยู่ในคุกอะค่ะแต่ที่เจอเขาบนศาลเขาบอกอะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเช็ค6ใบก็6กรัมรับสารภาพก็ติด3
อ๋อ
ปี สบายดีเขาว่าอย่างนี้ค่ะ
ไอ้นี่มันหัวมันขี้คุก
ค่ะ
ตัวดิฉันก็เลยเอ็กซิมมาก
อยู่แล้ว ไม่ต้องไปเก๊กซีมันมีทรัพย์สินไหม
มัน มีภรรยาแต่ไม่จดทะเบียนภรรยาไปซื้อบ้าน
อ๋อ
ACS เสร็จตั้ง70 ล้านนะคะ
ค่ะ
เออ
แล้วตัว
อันนี้สืบมาจากธนาคารทั้งหมดนะ
เขามีลูกด้วยกันไหมเดี๋ยว
อ๋อ
เขามีลูกด้วยกันไหม
ค่ะ
กับภรรยาเขามีลูกด้วยกันไหม
ตอนที่มีเรื่องกับเขาใหม่ๆภรรยาเขาก็โทรมาขอร้องเขาบอกไม่เป็นไร
ไม่
ผ่อนใจก็ได้ไม่เป็นไรเขาบอกตอนนี้เขาท้องอยู่
ไม่ ไม่เป็นไร
อ๋อ
นะ
ไม่ทราบว่าเขาคลอดลูกหรือว่า หรือเปล่าหรือยังไงก็ไม่ทราบค่ะ
อ่ะ แล้วเราฟ้องคดีแพ่งหรือยัง
ค่ะ
ฟ้องแล้วเพราะอัยการแนะนำให้ฟ้องแพ่งเพราะอัยการฟังแล้วก็
ฟ้องแพ่งเสร็จแล้วนะพอชนะคดีนะก็ไปยึด
ฉุนเหมือนกันนะคะ
อืม
บ้านหลังเนี้ยที่เมียเขาอยู่นี่แหละ
เขาไม่อยู่แล้วค่ะเพราะว่า เมียเขาเอาไปจำนองที่ธนาคารกรุงเทพอะค่ะ
เอาหมดอีกธนาคารเทพได้ก่อนอีก
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ไม่เป็นไรฟ้องคดีแพ่งทิ้งไว้60
แล้ว
ล้าน50 ล้านทิ้งไว้10 ปีมันมีเมื่อไหร่ก็ตามยึดเมื่อนั้น
เขาติดคุกแค่3 ปีเองเหรอฮะอาจารย์
ก็แล้วศาลตัดสิน3 ปี3 ปีเหรอ
ไม่ได้ตัดสินค่ะแต่เขาบอกเขารับสารภาพเนี่ยก็เขาเหมือนรู้กฎหมายด้วยอะฮะ
อ๋อ
เช็ค6 ใบเขาบอก 6 กรัมกรัมละปี
แล้วศาลนัดเมื่อไหร่ ศาลนัดเมื่อไหร่ ศาลนัดเมื่อไหร่ครับ
ตอนนี้ของศาลที่รับฟ้องแพ่งเนี่ยออกมาแล้วอะฮะแต่
ไม่และคดี
ค่ะ
ว่าเจ้าตัวเขาไม่ยอมมา
อาญาน่ะ คดีอาญาที่อัยการก็ฟ้องให้เนี่ย
อาญาจบไปแล้วค่ะ
จบแล้วติด3 ปีเหรอ
เขาติดคุกไปแล้วแต่ยังไม่ได้บอกว่ากี่ปีค่ะ
ติด3 ปีเหรอ อ๋ออาจจะมากกว่านั้นมั้งลองไปดู แล้วก็ว่าทางแพ่งยึดทรัพย์เข้าไปส่วนภรรยาของเขาเนี่ยเขาไปติดจำนองไว้ใช่ไหม
เขาเอาไปจำนองเพื่อค้ำอะไรของเขาแล้วก็เอาเงินสดออกไปใช้ค่ะ
เรารอดูดิเราฟ้องคดีชนะเสร็จแล้วรอว่าเมื่อไหร่เขาปลดจำนองเรายึดเลย
คงได้ยินคุยกับแบงค์นะฮะแบงค์บอกว่า เข้ากลุ่มแซมแล้วจะจับขายทอดตลาด
อ๋อแสดงว่าถูกแพ้แล้วสิ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วยายเฒ่าคนนี้จะทำยังไงดีคะเนี่ย
อ๋อนี่เท้าแชร์เหรอ
อืม
ค่ะ
เขาเป็นเท้าแชร์เหรอ
อะไรนะคะ
ไม่แล้วเมื่อกี้ว่าไงนะ
อ๋อเปล่า
ไม่ยายเฒ่าคนนี้ค่ะ
อ๋อยายเฒ่า
อ๋อหมายถึงว่า
ยายเฒ่าเรียกตัวยายเฒ่าอะค่ะ
เออ
อ๋อ
อ๋อ
ก็ทำใจสิครับ
จะทำยังไงคะเนี่ยเพราะว่าอายุจะ70อยู่แล้วเนี่ยก็
ค่ะ
ทำใจทำใจ
มาเจอลูกค้าคนนี้รายแรกเป็นแบบนี้
คุณป้าทำใจไม่ต้องไม่ทำอย่างอื่นไม่ได้นอกจากทำใจปลดสัตว์ไป
ก็คือศูนย์ใช่ไหมฮะรายการนี้
โอกาสสูญมาก
อืม
แล้วเขาแค่รับโทษแค่3
ทำใจ
ปีนะฮะอาจารย์นะ
แต่ว่าผมว่าถ้าเป็นผมนะผมจะฟ้องคดีแพ่งทิ้งไว้ มัน
ฟ้องแล้วค่ะคดีแพ่งฟ้องแล้วค่ะ
10 ปีเนี่ยมันรวยมาเมื่อไหร่จะยึดมัน แต่ถ้ามันยังไม่รวยก็ทำใจไป เท่านั้นแหละครับ
โอ้แต่ ทำไม อาจารย์ครั้งไม่ใช่ติดตัวที่ดิฉันคนเดียวนะคะที่ยังติดอีกหลายคนนะคะ
อ๋อ
นั่นแหละ คืออย่างนี้ไงเราพลาดหน่อยเดียวเราคบคนไม่ดีมาเป็นมิตร
แค่อาทิตย์เดียวอะฮะมันเราคนนี้ซื้อขายก็ซื้อขายเป็นเงินสดกันตลอดแล้ว
ค่ะ
อืม
ทีนี้อาทิตย์นั้นเขาบอก เขาก็แฝกตั๋ววันนะคะลูกค้าเขาเนี่ยเปิดตั๋ววันให้เขาเป็นร้อยร้อยล้าน
อืม อืมอืม
เขาบอกว่าเห็นหลักฐานนะเจ๊ไม่ต้องห่วงนะผมไปปฏิบัติธรรมหน่อยอาทิตย์เดียว
อืม อืมอืม
ก็ตีเช็คมาให้แล้วก็ส่งใบสั่งมาอะไรหลายอย่าง
ค่ะ
อืม
ทุกอย่างใบกำกับภาษีก็ออกให้เขาหมดทุกอย่างครบหมดทุกอย่างสินค้าก็รับไปหมดแล้ว
อืม ครับ
แล้วเช็คมันเด้งหมดเลย
ครับ ก็ทำใจอย่างเดียวรอไว้เมื่อไหร่มันมีตังภายใน10
อืม
ปีหลังจากที่ศาลตัดสินก็ค่อยยึดกลับมานะ
ก็ต้องรอแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
จะได้ทำใจไปเรื่อยๆก่อน
ทำใจ
ขอบพระ
สบายไปแล้วกันนะ
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์นะคะ
โอเคครับครับสวัสดี
ค่ะ
เพราะกฎหมายทำอะไรก็ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ มันไม่ใช่ทำไม่ได้มันไม่มีให้ทำ
อืม
มันไม่มีทรัพย์ให้เรายึดถ้ามีทรัพย์ให้เรายึดเรายึดแล้วครับ
คือจริงๆอยากเขาติดคุกไปเรื่อยๆเขาอยู่ในคุกสำนึกแล้วอย่าไปทำคนอื่นอีกเลย
อ๋อโทษมันแค่นั้นแหละเช็คโทษแล้ว เช็คเนี่ยใบนึงโทษเต็มที่กับปีหนึ่ง เช็คหนึ่งใบใน1
ค่ะ
ปี
ก็เขาพูดว่าใบละกรรม
ถูก ใบละกำกำละ1
อืม
ปี6ใบก็6 ปีรับลดกึ่งเงินเหลือ3
เขาพูดอย่างนี้อะค่ะ
ปีก็ถูกต้องแล้วครับ
โอ้โห
นะเอา
ยังไงเอาใจช่วยนะคะ
โอเค
ค่ะ
ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับผม
ขอบพระคุณมากค่ะ
อาจารย์ได้แต่ภาวนาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นใจเพราะคนนี้ไม่เคยโกงแผ่นดิน
ครับครับสวัสดีครับครับ
ค่ะเอาใจ
เลย
เออ
ช่วยค่ะ
ครับอ้าว
นะคะขอบพระคุณมากนะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับครับ
คะ
ค่ะ
เอาเนี่ย
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก็
ะ
ไปใส่
อาจจะเป็นชาติที่แล้วทำบาปไว้เยอะ
ค่ะ โอ้ทำอะไรไม่ได้นอกจากทำใจจริงๆนะคะ
คิดอย่างนั้นแล้วกันอ้าว ไม่เป็นไร
ไปสายต่อไปนะคะสายหลุดไปแล้วทีมงานบอกชื่อคุณวัน
อยู่ไหนไหม คือจริงๆหายไป50-60 ล้านเนี่ยนะถ้ายังพูดได้เสียงกระดังอย่างนี้นะบุญยังมีอยู่เยอะ
ค่ะ หมายถึงทำใจได้แล้ว
แสดงไม่ล่ะแสดงว่าตังยังมีแยะ
เรายังมี <laughs> ไม่อาจารย์บางทีคิดมากไปเราก็ปวดหัวนะอาจารย์
มันไม่มีประโยชน์อะไรก็ทำใจเก็บรอไว้
ค่ะแต่เงินก็ไม่ใช่น้อยๆค่ะเอาละค่ะ
ไปถ้าไม่ได้ชาตินี้ก็ไปเอากลับมันชาติหน้า มีสายมาไหม
ไปสายต่อไปนะคะคุณวันคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวันเชิญเลยครับ
คุณวัน เชิญเลยค่ะ
อาจารย์จะถามเรื่องกรมธุรกิจการค้านะครับ ที่
ค่ะ
อืม
เราไม่ทำบัญชีส่งงบดุลรอบปีนะเขาฟ้องเรานะครับ
อืม
อืม
เขาส่งเรื่องทางตำรวจส่งหมายมา
ครับ
เรียกตัวนะครับ แล้วเราจะทำยังไงครับอย่างนี้
ก็ไปคุยกับเขา
ค่ะ อืม
อย่างนี้นะอย่างนี้นะไอ้คดีประเภทนี้มันไม่ค่อยยากแล้วเราไปพบกับเขาแล้วเขาจะบอกให้เราทำยังไงเราก็ทำไป เพราะว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ยเขาต้องเลิกบริษัทเลิกทำธุรกิจเขาจะฟ้องให้เราเลิกทำธุรกิจครับ
อ๋อ เสียค่าปรับเท่าไหร่ครับอาจารย์ครับ
อันไหนนะ
เสียค่าปรับเท่าไหร่ครับอย่างนี้
อาจจะยังมั้งถ้าผมเท่าที่ผมรู้นี่ยังหรอกคือเขาแจ้งแล้วเนี่ยเขาแจ้งแล้วเราไปดูถ้าแก้ปัญหาได้ก็อาจจะลดค่าปรับลงได้เยอะ เพราะว่าไอ้การทำธุรกิจมีบริษัทอะไรมันต้องมีงบดุลดูรายปีไงทีนี้นักบัญชีมันทำทันไหมถ้าทำทันก็ต้องทำให้เขาไป
อ๋อครับผม
ถ้าทำไม่ทันปั๊บเนี่ยอย่างของพวกผมเนี่ยผมจะรับเรื่องมาเพื่อฟ้องเพิกถอนธุรกิจ ทะเบียนบริษัท
ค่ะ
แต่บริษัทนี้ไม่ได้ใช้มาหลายปีแล้วครับอาจารย์ครับ
เอาถ้าไม่ใช้มาก็ไปจดเลิกดิ
อ๋อ
อ๋อพอดีเขาเรือมันติด ภาษีสรรพากรอยู่ครับ
อ๋อค่ะ
อ๋อติดภาษีสรรพากรก็ติดไปตอนนั้นก็ติดไปแล้วก็แจ้งจดเลิกไปก็เขาไม่ให้เลิกก็เรื่องของเขาเราขอจดเลิกใช่ไหมตั้งผู้ชำระบัญชีผู้ชำระบัญชีก็จะหาทรัพย์สินมาชำระชำระไม่ได้ก็จบกันไปครับ
ครับ
ค่ะ
มันเป็นรูปแบบบริษัทหรือห้างหุ้นส่วน
แล้ว ห้างหุ้นส่วนครับอาจารย์ครับ
ห้างหุ้นส่วนโอเคก็อาจจะผูกพันกับหุ้นส่วนผู้จัดการหน่อยก็ไปว่ากันนะ
ครับผม
โอเคครับ
อันนี้อายุความ
ค่ะ
ครับ
เท่าไหร่ครับ
อันไหนนะ
อันนี้อายุความของตำรวจนี่มีกี่ปีฮะ
ผมจำไม่ได้อัตราโทษมันจำไม่ได้แต่น่าจะไม่เยอะเท่าไหร่หรอกเพราะมันมีโทษปรับเป็นหลักและโทษจำคุกก็คงนิดเดียวอายุความอาจจะ5 ปี 7 ปีตรงนี้นะอยู่แถวนี้มากกว่าครับ
ค่ะ
ครับผม
โอเคนะ
โอ้ ครับขอบคุณครับอาจารย์
ขอบพระคุณ
ครับแล้ว
ครับ
มาก
เดี๋ยววันหลัง
สวัสดีครับ
ค่ะคุณวันค่ะ
จะค้นเพิ่มเติมจะค้นเพิ่มเติม
ค่ะ
ครับอ่ะสายต่อไป
ค่ะสวัสดีค่ะ นะคะก็เป็นเรื่องราวที่
คือคนทำธุรกิจนะครับใครตั้งแต่เนี้ยห้างมันจะยุ่งนิดนึงการตั้งห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ยมันจะไปพันกับหุ้นส่วนผู้จัดการเพราะหุ้นส่วนผู้จัดการเนี่ยรับผิดไม่จำกัดจำนวน
คนทำธุรกิจปวดหัวนะคะอาจารย์ อ๋อ ค่ะ อืม
ใช่ไหมทีนี้ถ้ามันมีค้างภาษีก็จะพูดหุ้นส่วนผู้จัดการจะมีปัญหาแนะนำจริงๆแล้วต้องตั้งเป็นบริษัทจำกัด
ค่ะ
7-8 คนเนี่ยตั้งก่อการตั้งแล้วตั้งเป็นบริษัทง่ายกว่าครับ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวไปอีกสายหนึ่งค่ะอาจารย์จะปรึกษาเรื่องราวของบอกว่ารถไปชนคนอะไรสักอย่างนี่แหละจากศรีสะเกษนะคะคุณสุกัญญานะคะคุณสุกัญญาคะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ศรีสะเกษหรืออยู่ศรีสะเกษเหรอ
ค่ะอยู่ศรีสะเกษค่ะอาจารย์
เป็นรถหรู
ค่ะ
คือ
จดทะเบียนหรือเปล่า
<laughs>
ถ้าจดทะเบียนค่ะแต่คือไม่ใช่
แล้ว
ใช่
รถหนู
เป็นไง
รถหรูหรือ
หรอกค่ะ
ขับรถ
เปล่าคะ
ที่ชนแต่เป็นรถคนอื่นเขาชนพี่เขยนะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
อ๋อมาชนพี่เขยแล้วเป็นไง
ทีนี
ชนนาน้ยัง
เขาจะเสียเงินให้แค่20,000แต่ว่าพี่เขยเกิดเสียชีวิตนะคะ
อ๋ออันดับแรกก่อนนะคดีนี้เกิดนานหรือยัง
อืม
ได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วค่ะอาจารย์
เดือนหนึ่งนะแล้วคนขับจับได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะเป็นเด็กอายุ17ปี
โอ
ว้ายแล้วพ่อ้แม่มีตังค์ไหมเนี่ย
เด็กด้วย
ค่ะ
พ่อแม่เขาทำอะไร
พ่อแม่เขาค้าขายค่ะเป็น อดีตนายกอบจ
อ๋อไม่เป็นไรยังพอมีตังค์อยู่
ค่ะ <chuckles>
นะทีนี้เด็กขับรถอะไรมาชนมอเตอร์ไซค์อ่ะ
คือเขาไม่ยอมจ่ายเลยค่ะอาจารย์เขายืนยันเขาให้แค่20,000แค่นั้นเองค่ะ
ไม่เขามีมอเตอร์ไซค์หรืออะไร
ปิกอัพค่ะ
ปิกอัพใช่ไหม
อ๋อ
ชนมอเตอร์ไซค์
17ขับปิกอัพชนมอเตอร์ไซค์
อ๋อ
แล้วมันชนยังไงล่ะใครเป็นฝ่ายผิดใครเป็นฝ่ายถูก
คือ แกขี่รถไปนาทีนี้ลูกสาวของนายกอบจเขา หัดขับรถนะคะอาจารย์หัดขับรถกับน้องสาวเขาแค่2
โอ้ย
คนนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เขาเลยไปชนมอเตอร์ไซค์พี่เขยหนูกับพี่สาวแต่ว่าพี่เขยอยู่ข้างล่างตอนที่
อืมอืม
เด็กผู้หญิงคนนั้นลงมาเขาบอกพี่เขยบอกว่าให้ดับรถก่อนดับรถก่อนแต่เขาก็ไม่ยอมดับทีนี้รถมันก็มันติดเกียร์อยู่ไงคะมันก็เลยลากเข้าไป
อืม อืม อ๋อ